3 2 action
สวัสดีน้องๆสวัสดีบังหมาดหายไป2-3 วันน้องๆเหรอ
วันดี
อ๋อวันเดียวเหรอเนี่ยบังหมาดลืมแล้วนึกว่าหลายวันแล้ว
ฝนตกเรียกว่า
น้องฝนตกไม่ได้ลงคลิปนะขึ้นว่าวไม่ได้ส่วนวันนี้อากาศดีลมยังบางอย่างว่าน้อยๆแต่ก็โอเคมาขึ้นว่าวสองห้องให้น้องๆแลนะจ๊ะ ติดธนูอันใหม่ ซึ่งจะดังแบบไหนโปรดติดตามและรับชมตอนต่อไปฮาชาบาลังกา
โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดี มาน้องๆมาเลยกันนะ
อ๋อทุกคนเดี๋ยวบังหมัดว่าไปต่อ
ไปต่อไปต่อไปพึ่งไม่ได้
บังเหยียดโบนให้ก่อน
โอเคเอาละเอียดโอ้มีลมมั้ง
เดี๋ยวเอาหางลงก่อนแล้วมาด
ละเอียดมีลมมัน
เคลียร์หางก่อนบังหมัดเคลียร์หางก่อน เดี๋ยวมีปัญหาบังเหยียดลาวนะหางนะ
จัดไปน้องๆเดี๋ยว
ไม่ได้ทุกคนต้องให้บังหมัดเคลียร์ก่อนนั่น
ยางก่อน
ถ้าไม่เคลียร์มันไม่ใช่รู้ความกันไม่มีควานนะ FC
ไม่ใช่ช้างมึงเอง
อ๋อไม่ใช่ช้างอ่ะ เห็นเลยทงแพงๆกันแต่ว่านะ
ท่านนี่ แพงเลยนี่มั่วหมด
นี่เขาเรียกว่า ชวนไปไหนไม่ได้ทุกคนมันยุ่ง มันไม่ค่อยว่าง
ขี้หางออกเลยเหรอ
เอาแล้วกันไม่ขี้ออกแล้วเงียดปลายบนปื้อเดี๋ยวไปตั้งก้อนนะเนอะ
ทำไมขี้เยี่ยวไม่ได้เหรอ
อ้าวแหลงมันนี้ FC พอลมยังเลยครับสู้ FC แต่ไม่รู้ลมหมุนไปทางไหนอยู่นู้
เอามาที่กันก่อนน้องไม่ต้องเยี่ยว
หมัดเละดีนะเห็นเลยไหม
ขี้ออกขี้ออก
เห็นเลยไหมลมไม่พัดตกไอ้หลามัน
ฮะ
เละดีลมมัน
ไม่เกี่ยว ละเอียดเป็นคนโบน
นั่นเลยแต่มาดูคนวิ่ง
ไม่หวานไหม
แต่ว่าลมมันและลมอยู่ยามนี้ออกมาต้องวิ่งลงควนได้แล้ว
ลงกวนเนาะ
อันนั้นทุกคนนี่คือวิชาการทำให้คลิปยาวนะ เราจะใช้เวลาในการขี้หางสัก10 นาที
ดูที่ยาวเปลือย พันมั่วหมด
แล้วขดมาได้พลือ
ไม่รู้
อ๋อ เดี๋ยวดึงหางมาก่อนทุกคน มา
จัดก่อนน้องๆมั่วกับหางนี่นะบอกเลย
นั่นไหนเลยไหม มีปัญหาได้หรอ
ถ้าเราไม่ทำหางให้ดีนะ มันก็ไม่เป็นหางนะ
นั่นน่ะ โอ้โหทุกคน
น้องหมัดไม่ก็ชอบเล่นเพราะใครว่าหาง ยาว แล้วก็มั่วทั่วหมดแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปยาวดี
มัน ไม่ยาวพลือหางยาวทุกคน
ขาดก้อน
เฮ้ยราม หางยาวลูกหางยาว แล้วบูตำท่าหน่อยนี่ทุกคนแล้วนี่ ทุกคนก็จะม่วงกับบังเอียดด้วย
ไม่เป็นไร ขาดแล้วก็ไม่กลัว ไปเชาะ
ชอบเลยทุกคน
น้องน้องเข้าใจไหม
แล้วนี่วินพลาดหมดนะทีเลยนี่ นี่ขนาดตามหางนะทุกคน
ขนาดอ่างนั่นทุกคนล่ะ
เลยนุ้ง ม้วนไหนนุ่งมาเด้อ ลายท็อปเลยนะ
ยุ่งหนักเนาะ
มัน
ไม่ว่าแล้วทำไมเมื่อวานไม่ลงคลิปยุ่ง
ยุ่งทุกคน
ล่ะ
ครบแล้วทุกคนไป ล่องเลยล่อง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 
โอ้โหเอาเลย
ขึ้นไหมมั้ง
ฮะ
ขึ้นไหมเราตัวนี้
ขึ้นแน่นู่นต้นมุด
ตุ้ย จัดไปหน่อย
เดี๋ยวไปต้นมุดต้นมุดกัน
ไม่ขึ้นเลยมึงมาโดวิ่งให้ดี
ต้นมุด
ทีเดียวเลยนะทุกคนกับแอ้งอันใหม่นะบังหมัดบอก ขึ้นไม่ขึ้นก็อยู่ที่บังหมัดได้เปรียว ร่องกลางดิร่องกลางดิ ลงดิลงดิ เอาเลยมา ไปแล้วทุกคน โอ้แอ้งดังดีนะ ถูกลมไม้นะไม่รู้แต่ว่า หายไปเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยธนูดังดีทุกคน ลั่นเลยนะ ลั่นเลยทุกคน ดังปังเลยนะ โอ้ขึ้นโรย โอ้ยติดลมมาเลิงมาก แลมันที โอ้โหหางสลับน้ำมันแดงทุกคน สวยนาดนู่นคนวิ่งอยู่ดู ทุกคนเงี้ยซูไม่เลยนะ นอนลงมาอยู่นู่น ดูว่าวอยู่ข้างบนฟ้าดูทุกคนเออนู่น นอน สวยนะตัวนี้มึงชอบมึงค่อยรักเราทุกคน รักปลาขายน้องๆกันนี่ ไหนอะเอ็งไม่ดังเลย อ๋อขึ้นลมมาอยู่ที่ร่มก่อนเร็ว อ๋อ มันวิ่งมาเลยนี่ นู่นลมแรงมาปล่อยสายเลย นั่นแหละลมมาแล้วไม่พลือแต่ว่า แทงไปลูกแทงไป แทง เออ เออ โอ้รังโรยชาติเอง โอ้ โอ้ทำยศลาวอัน โอ้สวยมาดูตัวนี้
วัดทำทั้งหมด
ฮะ
ก่อนนะแต่ว่า ถ้าโดนหนักๆนั่นหมุนนั่น นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ ว่าแล้ว โอ้ย
ขึ้นรอยนะตัวนี้นะ
ได้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ จ้าเอ้ยโอ้ยโชว์โชว์
อันถ้าไม่มีหางเรียบร้อย FC
ไม่ที่ลมบังหมาทำอ่อนแรงด้วย
แต่หางสวยหนักแต่ว่า
เป็นไงธนูใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ถ้าตกลมนะ ใช้ไปไหนอะ
ไม่รู้ใช้ไปดิ ใช้ไปเอาตังค์ยูทูบสักที
เฮ้ยโรยเลยเอ้ย
ก็ได้ซื้อกันแบบนั่นแหละ
เดี๋ยวลุ้นๆเดินหน้าเดี๋ยว
ได้ซื้อกันแบบน้องอย่างเรา
นู่นทุกคนสวยโอ้วงหมดกิโลวิ่งแค่ตายข้างบนยังกี่ตัวมาด
ฮะ
เอาบนไอ้จ่าตรงมาด
ยังเลยเงียด้
เอ ย
ยังเลยน้องๆไม่ต้องกลัว
นู่ หล่อลมดีแค่ตายวันนี้ทุกคนเลยนู่
อ๋อ ไปดู
ไม่เดี๋ยวมันถูกลมได้มันแทงนะ รอทุกคนเลยขี้ลมนู้วิ่งมั่วหมดข้างบนนู้ มาต้องปล่อยถึงลมบนดู
ได้จัดไป
ได้แล้ว เดี๋ยวเฉียวหัวทุ่งหลา หน่อยให้มันแทงมาก่อน
ยังไม่แต่งอยู่
อ้าวเบลอ
มันไม่มีมีดมั้ง
ฮึบ ฮึบ
โดนลมยังไม่ถึงตรงนู้นทีอ่ะ
ฮึบ
โดนแล้ว โดนแล้วเงียด
ฮึบ
โดนแล้วเงียด โดนแล้วเงียด
ฮึบ
หางแล้วเงียดหางถึงแล้วเงียด
ไม่ดังเลยเอ็งไม่ดังเลยบุเอ็งไม่ดังเลย ฮึบ อันน่ะ
อ้าว อ้าว
ฮึบ เจียมันเจียนกทุกคน เรียบร้อยมาไปจะไปรอด ทำกิโลอ่อนเอง แต่ว่าไม่อ่านทำกิโลเกเนาะขึ้นยากเองเนาะ
มันก็ไม่ขึ้นเราเลย
นี่นะคน
มันไม่แน่นอนนะลม
ทุกคนนะวิธีการ
เห็นไหมน้องขี้ลมเดินเห็นไหมแต่ว่า
มา
ดู
เนาะจริงจริงกิโลเดินทางหวาง
ดูนึกว่าร่วง
แต่ว่าร่วงนะทุกคน
เอานะ
ไม่บังหมัดให้ฉายแรง
สายยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวถึงต้นถึงขี้ลมดู
จัดไปเลย
เนี่ยกำลังอยากดู
อ๋อ หมดแก๊สไปเลย ไม่ปื้อตัวนู้นเดี๋ยวเปิดคลิปสองเดี๋ยวไอ้นู้นเลยกดมอน
ไม่ถึงขี้ลมไปเลยนะ มันอันนี้ก็ผูกไว้เลยนะ
เอากดใหม่ไปเลย ขึ้นเอาไว้ดำไปเลยทุกคนวางยังลมอยู่
จัดไปเมื่อกี้
ฝนไม่ตกด้วยบังหมัด อ้าว
ว่าวสองห้อง
ไม่เหมือน
ตัวกระทัดรัดน่ารัก
เราห้องเลยนะ
รักนะจ๊ะฮะยะ
ไม่เหมือนเราห้องเลยนะ
ไม่เลย
แล้วปือเป็นเราห้อง
ไม่รู้
ห้องครึ่งนะ
สองห้องนะ หนึ่งห้องนะสองห้องนอน
สวยแต่ว่าตัวนี้
ขึ้นดี
สวยสวย
ขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจัดขึ้นง่ายมึงกินลมไปนู่นนั่นแหละ
ตกลงไหม ไหนลองหยุดแรงมัน
ถูกหน่อย
อ๋ออร่อยตกหน่อยๆอันเลยลมมันมวนเลย
แต่นู่นหลาอยู่ที่
อันน่ะอันน่ะ
ยัดใส่โรงแรมเดี๋ยวตา
กี่บน3-4 ตัวกี่บนอะไรตัวที่เอาหาทันไหม
คูณ3-4 ตัวน้อยเยี่ยลูก
พร้อมปัดพร้อม
โอ้ตาเอา
เอา ลมก็ล่างยังกลางๆไม่ยังข้างบนหมุนทั้งเพี้ยวหมดนะมาเลย มันไม่พัดนี่มาเด้อข้างล่างลมยัง
พูดอยู่หน่อย
ไม่เป็นไรให้ฝรั่งครับไม่บังหมัดที่โรงแรมนั้น
เห็นไหมนี่ถ้าผูกขี้ลมบอกแกเรียบร้อย
เรียบร้อยพลัดน้ำยวง
หยุดแล้วนะ
ห้าหมดลม ถูกไหม
ลงน้อยๆนะ
หน่อยหลายสินู่นพังกันนู่นต้นไม้เลยนู่น ห้าหมดลมไอ้เลยเป็นกี่ลมวิ่ง
ลมที่ ที่ลมก็หยุดเห็นไหมเงียบ
หมดไอ้กี่ลมก็บนวิ่งหนังอากหมด
นั่นแหละมันยังไม่ถึงนี่ ขึ้นไม่ถึงนี่
ถึงข้างบนก็ล่างหมดแล้ว
หมดแล้วใช่
เอา10 นาทีเอาลงเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวน้องๆ
จบข่าวตัวนี้9 นาทีแล้วมันไม่ผ่านทงลงหลบ เดี๋ยวพอเล่นหลายตัวพร้อมๆกันไม่ได้มันเอาไม่ทัน
ไม่ได้ถ้าลมเป็นแบบนี้
มันเรานึกว่ามันไว้ใจได้นะ
ไม่ได้นี่
ต้องถึงมือนะแต่ว่านะ
น่านะ
แต่ว่าสวยนะ หน้าเลย หน้าไม่พลาด
ผากไหม
ฮะ ต้นกล้วยของมัน
โอ้ย
โอ้โหปล่อยเจ็บมันตันหมดเอาลงเลยทุกคนสวยโอ้ถุงมือจริงเหือละ ค้าง ได้เสียอ่ะ10 นาทีผ่านเรื่องมัน คลิปแรกจัดไปก่อนเดี๋ยวใครอยากดูคลิปที่สองก็ตามมาเลยคลิปที่สองทุกคนเพราะว่าตอนนี้ทำการแล้วทุกคนไม่ได้จ่ายนะค้างไว้ นัวหาเรื่องต้นกล้วยแล้วขาดลาวงั้นเลยทุกติดบอกงั้น โอ้ยวิทยาครับทุกคน
โอเคน้องๆ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละที่ร้อนนั่นแหละที่ร้อนนั่นแหละตรงนั้นแหละสวยหมัดสีก็สวยหมัดออกแดดเลยออกแดดไปเลย
คลิปนี้ก็
ออกไปเลยออกไปที่แดดมันเห็นอยู่ที่ร่มมันได้ร้อนนี่ จัดไปหมัดเอา
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากน้องๆเอาลงมาแล้วเป็นไง กดไลค์สิน้องๆกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดกระติ๊งกระตุงกระตังเอาไว้น้องๆเพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของเราแต่ทีนี้มาต้องมาขึ้นตัวใหม่น้องๆไปก่อนสวัสดี